ไดกับมุมนี้ก็จะมีคนถ่ายผมก็เคยถ่ายนะถ่ายไปประกวด เด้อถ่ายไปประกวด เกี่ยวกับภาพประจำจังหวัดคัดเลือก100 ภาพนะ ไม่ติดสักภาพถ่ายลูกสงลูกสาวในวิวต่างก็ไม่ติด บังเอิญไปดูแล้วกล่องเขากิ๊บ แล้วก็แสงเสือเนี่ยเขาจัดดีนะโอ้อันนี้เราต้องให้ความรู้กับเยาวชนให้เป็นสภาประชาชนจัดทำเลยนะสื่อสิ่งพิมพ์ ส่งเสริมนะ ส่งเสริมสะท้อนมุมมองของท้องถิ่นการท่องเที่ยว ในเรื่องของการค้าขายอะไรต่างๆก็จะดีเห็นไหมอันนี้มุมนี้สวยผมมาถ่ายไว้เนี่ย คนอื่นก็ถ่ายไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก นี่ว่าสภาพแวดล้อมเดียวกันเราก็จะมองมุมเห็นมุมเดียวกันถ้าเราไปยืนคนละมุม เราก็จะมองเห็นคนละมุมกัน อันนี้เรียกว่าประชาธิปไตยผ่านเลน อันนี้ เด็กๆเขาอาจจะเห็นแบบนี้ เฮ้ยหันมาดิหันมาดิไม่เชื่อหันมาดิไม่เชื่อ เชื่อแบบนี้ ส่วนเราก็ให้ขอดูรอบๆดีกว่าเว้ย ไม่ต้องคิดมากเหนื่อยน้อยดูทุกรอบเลย รอบเลยนะทุกซอกทุกมุมเขาเรียกว่าทุกซอกทุกมุมเด้อ ลองมองดูทุกซอกทุกมุมเนี่ย เอ๊ะมันต่างกันยังไงวะ เวลาไปคุยกับใครกับเขาเนี่ยจะได้รู้เข้าใจได้ แต่ส่วนเด็กรุ่นใหม่ก็จะเชื่อมุมเดียว เขามองมุมเดียวเขาเชื่อมุมเดียวเขาป้อนข้อมูลมุมเดียวก็เชื่อมุมเดียว แล้วเวลาใครถกเถียงก็เอามุมนั้นมางัดเหมือนในทหารอเมริกัน เอาฐานของความคิดตัวเองมางัดกับทหารไทยทหารไทยเกณฑ์ทหารเสร็จปุ๊บ ได้เป็นเกษตรกรนักปศุสัตว์นักประมงเสร็จสรรพภายใน2 ปียังดีไม่ดีเรียนต่อใน10รู้เรื่องยุทโธปกรณ์นำไปสู่การตรวจรับยุทโธปกรณ์เป็น แล้วก็จะสามารถพัฒนาวงการยุทโธปกรณ์ไทย ก้าวไปสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้อย่างมั่นคง เฮ้ย ยิงนกนัดเดียวเนี่ยไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้ลูกหลานเกษตรกร อย่างน้อยก็มาฝึกวินัยด้วย ได้เรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ด้วย บวกลบกบหนี้แล้วก็โอเค ก็เหมือนกับมาเรียนนะเนาะ ส่งมาเรียนโรงเรียนประจำ โรงเรียน ลูกผู้ชาย มุมมองมันไม่เหมือนกันเพราะเรายึดฐานของเรามากไป ทีนี้จะยึดฐานไหนล่ะต้องยึดฐานที่เราอยู่ปัจจุบันดิ แต่ยึดฐานที่จินตนาการอยู่และฐานปัจจุบันทิ้งไปไหนแล้วจะยืนยังไง คนเราไม่มีแขนไม่มีแขนยังพอเข้าใจคนเราไม่มีขามันจะยืนไงนั่งรถเข็นหรือ คนในอนาคตจะนั่งรถเข็นเจรจาปะติ่งโหน่งกันหรือไง เร็วดีนะนั่งรถเข็นเนี่ยวีลแชร์มาเร็วกว่าเดินจังเยอะ ที่มันต้องรักษาฐานรักษาขานะ รักษาขาคนโบราณก็คือขาคนในปัจจุบันก็คือตัว นะคนในอนาคตเนี่ย ก็คือแขนคือมือ เห็นไหมส่วนการอยู่ร่วมกันทั้งคนเก่า คนปัจจุบันและคนใหม่ก็คือใช้สมองคือมุมมองความคิดต้องคิดร่วมกันเอามุมมองมาประติดประต่อรวมกัน อยู่กันอย่างสุดโต่งไปได้หรอกเด้อ ชีวิตอ่ะ มันไม่ใช่ของเราคนใดคนหนึ่ง เราเกิดมาก็มีกรรม กรรมมาได้เจอกัน เป็นเผ่าพงเผ่าพันธุ์กัน ก็ควรจะรักษาน้ำจิตน้ำใจกันไว้เด้อ คิดไปได้ก็ ก็ใช้ใจคิดนั่งสมาธิ ทำกรรมฐานหายใจเข้าหายใจออกเจริญวิปัสสนากรรมฐานคิดไม่ออกอีกก็เจริญดูนะ พวกสิ่งของเน่าเหม็น ดูสิอย่างไร ดูยามเราแก่เฒ่าก็มรณสติ ใช่ไหม ดูสิ ถ้าอยากจะแบบว่าวัยรุ่นหน่อยก็เพ่งกสิณ เอาไอเนี่ยพวกเทียนไฟฟ้า เห็นไหมไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าเด้อ เทียนที่แบบว่าไม่จะเป็นไฟร้อนๆ เทียนที่เขาเสียบ UPS ได้มีแบตเตอรี่ เพ่งเข้าไป หายใจเข้าหายใจออกเพ่งไป นึกถึงของเน่าเหม็นไปนึกถึงการเจริญเติบโตแล้วก็ตายไป ท้ายที่สุดก็จะนึกได้ว่าเราทำไปทำไม ทำไปคนรุ่นหลังก็ทำเหมือนกับเราแล้วเราจะไปอยู่ไหน เราไล่คนรุ่นนี้ไป ตัดขาทิ้ง เวลารุ่นใหม่มาก็ไม่มีขายืนไม่มีใครคอยดูแลปกป้องเรา เราปกป้องตัวเองได้ความเป็นจริงได้หรือ คนมีทุนเขาก็รวยกว่าเราเขาพาเราไปม็อบเรามีทุนเยอะเหมือนเขาไหม เราอยากมีความสุขต้องมีเงินทุนต้องมีอำนาจเท่ากับเขาถ้าจะมีเงินทุนมีอำนาจเท่ากัน มีประหัตประหารแย่งชิงอำนาจแย่งชิงเงินทุนกันหรือ ปัญหาก็เกิดเหมือนคณะราษฎรที่แย่งชิงอำนาจแย่งชิงเงินทุนแย่งชิงทรัพย์สมบัติกัน ท้ายที่สุดระบอบคณาธิปไตยก็ล่มสลาย กลายรูปกลายร่างมาเป็นทุนนิยมสามาน กลายรูปกลายร่างมาย่ำยีประเทศไทยอย่างไม่มีหยุดมีหย่อน เนี่ยพามาวัด พามาเจดีย์ พามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่นี่ หวังว่าคงจะ พาให้สสของท่าน ได้มาร่วมด้วยช่วยกันคิดอย่าทะเลาะกัน เนี่ยเขาพัฒนามาถึงจุดหนึ่งเคยสวยนะทาสีซะสวยเลย แล้วก็ทะเลาะกัน ไม่รู้ความเจริญเนี่ยนำมาซึ่งความทะเลาะการแข่งแย่งชิงดีหรือเปล่า น่าคิดน่าคิด รวบรัดตัดความบ่นพอละเหนื่อยละจะกลับบ้าน หวังว่าคงจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการชวนเที่ยว เที่ยวไปบ่นไปในครั้งนี้เด้อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนำพา สรรพศาสตร์สรรพศิลป์จนใจดลใจให้คนไทย ดลใจให้คนไทยอย่าจนใจต่อกันให้เปิดใจรักกันเปิดใจเข้าใจกัน ทั้งคน ยุคใหม่ยุคกลาง และก็ยุคเก่าร่วมด้วยช่วยกันคิดร่วมด้วยช่วยกันทำร่วมด้วยช่วยกันรับผิดชอบประเทศนี้ อย่าเห็นการเลือกตั้งเป็นการทำสงครามเอาชนะคัดค้านกัน แต่ต้องใช้สติสัมปชัญญะ เตือนตนระลึกให้ได้ว่าเรา ก็มาจากเลือดเนื้อเชื้อไขกัน เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน ถักทอเป็น DNA ร่วมกัน หาได้เป็นอื่นไม่ นั่นก็คือมวลมนุษยชาติ ใหญ่เลยต้องประหัตประหารกัน ต้องคิดร้ายต่อกัน ต้องเอาดีเอาเด่นแข่งกัน ทำไมไม่ยืนอยู่บนทางสายกลาง อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก้าวไปข้างหน้าได้ทันที ทำไมต้องทุบฐานทิ้ง กว่าฐานจะสร้างใหม่ได้ คนอื่นเขาก็เดินแซงไปแล้ว หรือไม่เขาก็รุมกินโต๊ะเรา เพราะเรามางุมมากาลาอยู่กับที่ ขอให้ความเจริญเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับทุกท่าน สวัสดี